ประเทศไทยอยู่ในจุดท้าทายที่อุตสาหกรรมไอทีกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้วิศวกรคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีดิจิทัลขาดแคลน แม้ว่าไทยมีหลักสูตรด้านคอมพิวเตอร์อยู่จำนวนมาก แต่ยังไม่สามารถผลิตบุคลากรให้เพียงพอต่อความต้องการของตลาดแรงงาน คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จึงเปิดหลักสูตรใหม่ สาขาวิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีดิจิทัล CEDT ที่เปิดรับนิสิตได้มากถึง 300 คนต่อปี หรือ 1,200 คนเต็มอัตรา เป้าหมายหลักสูตร Sandbox ตอบสนองความต้องการของประเทศ
เรามีจุดเด่นสำคัญที่สุดเลยที่เป็นแกนหลักก็คือว่าเราทำเพื่อกับตอบสนองความต้องการของประเทศนะครับซึ่งในประเทศเนี่ยเราโฟกัสออกมาก็คือเรื่องของบริษัทที่จะใช้บัณฑิตเรื่องของนโยบายประเทศว่าเรามุ่งเน้นไปด้านไหนในแง่มุมของทางมหาวิทยาลัยเองที่เรามีความแข็งแกร่งด้านไหนแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของตัวผู้เรียนตัวนักเรียนเองที่ช่วงนี้เขาชอบอะไร
ความขาดแคลนหลักๆของเราด้านดิจิทัลเนี่ยจริงขาดแคลนมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องสามารถผลิตบุคลากรด้านนี้นะเข้าไปในสังคมของเรา
กระทรวงอวจึงปรับระบบการสร้างคนแห่งอนาคตที่ตอบโจทย์การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจะจัดหลักสูตร Sandbox สำหรับสาขาเป้าหมายที่ยังขาดแคลนบุคลากรสมรรถนะสูง
หลักสูตร Sandbox เป็นนวัตกรรมการอุดมศึกษารูปแบบใหม่ ด้วยการปลดล็อกจากกระทรวงอว ให้มีการจัดการศึกษาที่แตกต่างจากมาตรฐานการอุดมศึกษา หรือ Higher Education Sandbox หลักสูตร CEDT จึงมีอิสระในการออกแบบการเรียนการสอนที่ยืดหยุ่น และทันต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี โดยมีเป้าให้ผู้เรียนเข้าสู่ตลาดแรงงานได้ภายใน 3 ปีครึ่ง ด้วยการเพิ่มวิชาใหม่ที่ตรงกับความต้องการของตลาด ลดรายวิชาในหมวดศึกษาทั่วไป และเพิ่มหน่วยกิตจากการฝึกงานแทน รวมถึงเกณฑ์คุณสมบัติของผู้สอนที่อิสระขึ้น ทำให้ภาคเอกชนสามารถมีส่วนร่วมในการสอน และถ่ายทอดประสบการณ์จากภาคธุรกิจจริง
หลักสูตร CEDT เนี่ยเรามาปรับใหม่ โดยเอาวิชาที่สามารถบ่มทักษะที่สถานประกอบการต้องการใช้เนี่ยมาตั้งแต่ปีหนึ่งนะแล้วเราก็พยายามสลับวิชาพื้นฐานกระจายออกไป
ในส่วนของปี 1 หลักสูตรนี้อาจารย์จะจัดให้เรียนเป็น software dev ครับ ก็คือ full stack เพราะฉะนั้นปี 1 ผมกะว่าจะไปฝึกแนว full stack ทุกอย่างที่เกี่ยวกับการเขียนโค้ดก่อน แล้วพอปี 2 ผมจะย้ายไปเรียนเกี่ยวกับบริษัทที่เกี่ยวกับข้อมูลต่างๆ เพราะว่าปี 2 ผมเรียนเป็น Data Science แล้วก็ด้าน AI ครับ
จุดหนึ่งที่หลักสูตรแบบปกติเนี่ยยังไม่ได้ทำก็คือเรื่องของการฝึกงาน แล้วก็มองว่าทำยังไงดีให้สามารถเกิดการฝึกงานได้ตอนจบแต่ละชั้นปี
หลักสูตร Sandbox สามารถขอข้อยกเว้น ลดรายวิชาในหมวดศึกษาทั่วไป การคิดหน่วยกิต คุณสมบัติอาจารย์ผู้สอน และจำนวนอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร
เราก็กล้าที่จะกลับมามองวัตถุประสงค์ของแต่ละหมวดและว่าเขาต้องการทักษะอะไรจากหมวดนั้นๆนะครับ อย่างเช่นศึกษาทั่วไปอย่างเงี้ยบอกว่าเราต้องการสร้างคนที่รู้รอบแล้วก็หลากหลาย มองว่าการฝึกงานเนี่ยมันอาจจะมาทดแทนได้นะ เพราะว่าเราก็ไปปฏิบัติงานจริงได้ feedback ได้ปรับตัว
เราไม่ได้มาทำงานกับคณะวิศวกรรมเป็นช็อตๆนะครับเรามีแผนการศึกษาให้เด็กเนี่ยจนถึงจบเลยใน3ปีครึ่งหรือ7โมดูลร่วมกับคณะครับ
เป็นโอกาสดีอยู่แล้วครับที่ทางบริษัทจะได้มีโอกาสได้รับนักศึกษาฝึกงานแลกเปลี่ยนความรู้ใหม่ๆบางทีน้องๆเนี่ยเขาก็จะมีไอเดียมีอะไรที่เป็นแบบสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับก็มาช่วยเติมเต็มในส่วนนี้ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการพัฒนากำลังคน เพื่อตอบโจทย์การพัฒนาประเทศอย่างเร่งด่วนเนี่ยมันมีความสำคัญ การมีหลักสูตร Sandbox เนี่ยมันจะมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูง แล้วก็เป็นจุดดึงดูดให้อุตสาหกรรมไฮเทคทั้งหลายเข้ามาในเมืองไทย หรือการสร้างอุตสาหกรรมไฮเทคในเมืองไทยเนี่ยขึ้นมา
Sandbox สำหรับตัวนี้เนี่ยก็คือการปลดล็อกมุมมองในการศึกษาเพื่อสร้างคนแบบใหม่ๆ เพื่อตอบโจทย์ได้เร็วได้สะดวกแล้วก็ด้วยความมั่นใจมากขึ้น
ที่จะพัฒนาคนที่ มีความสามารถในการสร้าง High Skill Labor ถูกไหมเป็นแรงงานที่มีคุณภาพแล้วก็มีมูลค่าสูง
อยากให้เห็นเทคโนโลยีฝีมือคนไทยนะครับที่ได้มีแนวความคิดที่เข้ากับการใช้ชีวิตของเรานะครับแล้วก็ใส่เข้าไปใน Product สืบทอดต่อไปให้สังคมได้ใช้
กระบวนการพวกนี้ตอบโจทย์ทั้งฝั่งผู้พัฒนาหลักสูตรและฝั่งมหาวิทยาลัยเรามีความมั่นใจในศักยภาพของตัวหลักสูตรแล้วก็ประโยชน์ที่ประเทศชาติจะได้รับ
เมื่อหลักสูตร Sandbox ประสบความสำเร็จ สถาบันการศึกษาจะสามารถปลดล็อกศักยภาพทั้งผู้สอนและผู้เรียน ตอบโจทย์โดยการลงทุนในอุตสาหกรรมเป้าหมาย และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันได้อย่างยั่งยืน